สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับบอกเลยว่า จัดทีเด็ดมาเลยนะครับ ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เมตตาแบบเบิร์ด เอาไปขาย เออ เอาเงินไปรักษาลูกนะครับผมนะ ผมปลื้มใจเลยนะครับนะ ก็ คือเมื่อคืนมันฉุกเฉินจริงๆนะครับ ที่ผมแจ้งไปครับต้นข้างต้นว่า พอดีว่าลูกชายตัวเล็กของผมนะ น้องอายุคือ ป่วยเป็นไข้หวัด ไอ วี นะครับนะ ก็มารู้รู้ผลเอาตอน ตีตีสี่นะครับตีสี่ก็เลย ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยเมื่อคืนนะครับผมนะ ก็ โดนเข้าห้องฉุกเฉินไปเลยไอ้เขาเรียกอะไรนะห้อง ไอ ซี ยู นะครับโหแรงมากใน ไอ วี นี่ต้องระวังเลยนะครับ ใครมีลูกมีหลานนะครับ แนะนำให้ระมัดระวังเลยนะครับ ยิ่งเด็กที่กำลังเข้าเรียนเนสซอรี่อะไรเงี้ยนะครับพี่นะ เห็นคุณหมอว่ามันมีวัคซีนป้องกันนะครับ วัคซีนไข้หวัด ไอ วี นะครับ เข็มละประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ ถ้าใครมีทุนทรัพย์พอก็แนะนำนะครับนะ คือ มันเวลาเป็นนั้นหนักจริงนะครับ แบบลูกชายผมนี่ก็ตอนนี้ก็เพิ่งออกจากห้อง ไอ ซี ยู มานะครับ ก็คือ ลักษณะไข้เนี่ยผมบอกเลยนะ ปอดเนี่ยจะมีฝ้าให้ขาวเต็มไปหมดเลย แล้วก็หายใจเองยากนะครับลำบากนะครับ ออกซิเจนก็จะต่ำนะครับ การเต้นหัวใจจะสูงนะครับนะ ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแรงดันสูงนะครับ ช่วยในการหายใจ แล้วก็ต้องพ่นยาทุกๆสี่ชั่วโมงนะครับ ต้อง มียาขยายหลอดลมโอ้ยเยอะแยะเลยนะครับนะโอ้เยอะเลยตอนนี้ นะครับ ก็คือ เยอะทุกอย่างเยอะยันค่าใช้จ่าย อันนี้บอกเลย นะครับเราผู้ใหญ่ก็ใจดีนะครับ รู้ว่าผมโอ้ยเบิร์ด เป็นเยอะขนาดนี้เลย เป็นไงบ้างผมก็บอกตามความจริงไปนะ แกก็ โทรมาเลยให้ผมไปหา ก็ให้พระมาบอกเบิร์ดเอาไปขายก่อนเลยนะครับ เนี่ยแกแบบหยิบแบบเน้นๆมาให้เลย แบบรุ่นแบบเด็ดๆมาให้เลย แกบอกเบิร์ดเอาไปขาย เอาไปรักษาลูกนะ แล้วเสร็จแล้วนะครับ ค่อยมา ทยอยจ่ายเฮีย นะ เฮียไม่คิดดอก เฮียไม่เอาอะไรเลย เบิร์ด เบิร์ดเอาพระไปนะครับ หยิบมาให้นะครับ โอ้โห เยอะแยะ ขอบคุณจริงๆนะ เฮียท่านใจดีมากนะ แกหยิบแบบรุ่นที่แกแบบเก็บๆไว้หลักๆนะ หายากๆเนี่ย อย่างตะกรุดเนี่ยนะครับ เนี่ย พี่ดูดิ คือตะกรุดรุ่นเนี้ย ความพิเศษคือ ใครที่จองนะครับ ใครที่จองเขาก็จะถ่ายรูปหมายเลขนะเนี่ยเบอร์ยี่สิบห้าผู้ครอบครองคนแรกที่รับที่จองนะคือคุณชัยวัฒน์แซ่เตี้ยวเบอร์ยี่สิบห้าเนี่ยโอ้โหรุ่นนี้คือ ผมบอกเลยนะว่า วันหนึ่งตะกรุดยันสวนรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่คนถามหา คนตามหาคนเสาะหามาบูชานะครับเพราะว่าอะไรหนึ่งจำนวนการจัดสร้างน้อยนะเพียงยี่สิบเก้าดอกนะสร้างเท่าจำนวนการสั่งจองและทุกเหรียญทุกดอก จะมีหมายเลข จะมีชื่อคนจอง นะครับแต่จะบอกหมดเลยนะ นะครับตะกรุดมหาบารมียันสวนหลวงปู่แพ้ว จำนวนสร้างเนื้อทองคำยี่สิบเก้าดอกเนื้อเงินร้อยดอกเนื้อตะกั่วสี่เก้าเก้าดอกอุดผงว่านนะครับ ขนาดและลักษณะตะกรุดนะครับด้านในประกอบด้วยยันรุ่นแรกปีสามแปดนะครับแล้วก็ยันส่วนล้อมรอบอักขระ ความยาวของตะกรุดประมาณสองนิ้วนะครับต่อโค้ดหลวงปู่แพ้วปาวโลเลขกำกับนะครับนะทองคำเงินสี่วัดลังหมันปลุกเสกสี่มิถุนาห้าหกตะกรุดทองคำหมายเลขยี่สิบห้าโอ้โหคือแบบ ผมว่าเป็นอะไรที่แบบ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่ามี มีสตอรี่มีเรื่องเล่าเลยนะครับนี่ เบอร์ยี่สิบห้าอยู่ไหนนะครับเดี๋ยว นี่ นี่เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะอันนี้อันนี้อันนี้เบอร์ยี่สิบห้า นี่ครับจะนะครับใส่หัวหลอด นะทั้งซ้ายขวาเรียบร้อยนะครับ เป็นตะกรุดเนื้อทองคำนะครับ เป็นตะกรุดเนื้อทองคำนี่ครับ นะครับเป็นตะกรุดเนื้อทองคำ นะอันนี้เบอร์ยี่สิบห้าของคุณชัยวัฒน์นะครับนี่ นี่ครับ ชัดเจนชัดเจนที่สุดแล้วนะครับนี่ นะดอกนี้นะครับผมแบบราคาเบาๆเลย เอาแค่หกหมื่นห้าพันบาทนะ คือมีพร้อมใบนี่ไปเลยนะครับใบ ของเขาเลยใบประจำประจำดอกเลยนะ นี่ครับหกหมื่นห้าพันบาทนะครับใครชอบ นะครับต่อไปดอกที่สองนะครับก็ นี่ครับ <coughs> ผู้ครอบครองนะครับเบอร์ยี่ เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับก็คือคุณชาตรีนะครับเห็นไหม นี่ครับเบอร์ยี่สิบเอ็ด สวยมากแล้วเป็นตะกรุดที่แบบผมว่ามีสตอรี่ส่งคุณค่าเนาะ อันนี้ก็เอาหกหมื่นห้าพันบาทนะสร้างแค่ยี่สิบเก้าดอกพี่เลยผมได้มาสองดอกเลย นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านใจดีนะครับแบ่งปันมาให้ นะครับเป็นค่ารักษาพยาบาลนะครับลูกชาย ซึ่งถามว่าเยอะไหมเยอะเลยแหละนะครับเอกชนนะครับรู้ๆกันเลย นะครับต่อไปมา ทองคำเลย นี่ครับ เหรียญเจริญพรบนเนื้อทองคำ เลี่ยมทองรถถังทำไมผมเรียกทองรถถังนะครับพี่ดูความหนาดิพี่ดูห่วงดิ นี่ครับหัวเตานะแต่เป็นรถถังนะครับนี่ นะปัจจุบันนี้เลี่ยมลายนี้ร้านพิไทยนะสองหมื่นอัพนะครับบอกก่อนเลย นะครับนี่สวยๆนะครับ นี่ครับ เบอร์เจ็ดสิบสามนะครับรุ่นยอดนิยมหนึ่งในสิบรุ่นยอดนิยมนะครับเนื้อทองคำเจริญพรบนเนื้อทองคำนี่ไม่ได้หาไม่ได้มาวางหน้าไลน์นี่นานมากแล้วนะ นะครับนานมากนะครับสวยมากนี่ครับ นานมากและสวยมากนี่เออ ทั้งสวยทั้งนานนะครับหาไม่ค่อยเจอ สร้างน้อยนะ นะครับสร้างน้อยนี่ครับ เดี๋ยวให้ราคาพิเศษนะ วันนี้นะ ผมเอานะพร้อมเลี่ยมทองเลย ขอ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับเออนี่ครับให้สุดให้สุดนะครับสุดเลยนะนี่ นะพระเปล่าแต่ก่อนพระเปล่าสองแสนห้านะครับทองไม่เกี่ยวเอางี้ดีกว่า สองแสนสองหมื่น บาทเออ สองแสนสองหมื่น บาทจบนะครับเหรียญนี้ นะครับผมบอกเลย คุ้ม เบอร์เจ็ดสิบสามนะครับนี่ครับโอ้โห สองแสนสองหมื่น บาทนะครับมาต่อไปนะเจริญพรล่างนะครับนี่ครับ ต่อไปเป็นเจริญพรล่างนะครับนี่ นะ ไปสวยด้วยแปดสิบเอ็ดรวมแล้วได้เก้าด้วย องค์นี้เอาแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับเออราคาค่อนข้างต่างกันเยอะนะ นะครับอันนี้ปีหกสี่นะครับอันนี้ปีหกหนึ่งเออหกสองนะครับต่างกันสองปี นะครับล่างกับบนนี่ดูดิ ถ้าเรื่องความเงานี่ผมยกให้บนเลยนะเงากว่าเออ นะครับ อ่านี้เอาหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับอยู่ที่พี่แหละนะครับน้ำหนักทองผมบอกเลยนะบาทกว่า นะบาทกว่า อันนี้ช่างพร้อมก่อนได้ไหมอันนี้ก็ตีประมาณสามกรัมได้นะ นะครับบาทห้าสิบนะโดยประมาณนี่ครับ นะบาทห้าสิบนะครับเออนะครับโอ้โห ค่าทองก็โอ้จะแสนแล้วอ่ะ บาทห้าสิบนี่ก็เก้าหมื่นเลยใช่ไหมค่าทอง โอ้ ขายแสนสอง เป็นไงอันหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับต่อไป คงกระพันร้อยปีสามสามห้าหมายเลขนะครับทองคำรุ่นนี้สร้างสี่ร้อยห้าสิบหกเหรียญนะรุ่นนี้บอกเลยทองคำสร้าง เยอะแต่ก็ยอดเต็มนะครับสร้างตามสั่งซองพี่ดูดิคือคนรอไงรอร้อยปีนะครับเกจิคณาจารย์ที่จะอายุถึงร้อยปีนี่คือหาได้ยากใช่ไหมรุ่นนี้เลยแบบคนจองเยอะมากเลยนะครับนี่เนื้อทองคำนะหมายเลขสามสามห้านะครับพร้อมเลี่ยมทองนะครับนี่ครับดูนาๆนะครับ องค์นี้เอา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท พี่ฟังไม่ผิด หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทพี่ได้พระเลี่ยมทองหนาๆไปเลย นะทองนี่ทำก็ สองหมื่น แล้วนะครับนี่ หัวเต่านะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับนี่ครับคงกระพันร้อยปีเนื้อทองคำสุด ผมบอกเลยมาให้สุดสุดจริงๆนี่นะครับมา ต่อไป แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเนื้อทองคำเช่นกัน วันนี้ได้รับความเมตตานะครับอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบนะครับนี่ครับ เบอร์สามสิบแปดนะครับนี่ สวยๆแคล้วคลาดนะครับที่เห็นเป็นเส้นสายฝนเนี่ยคือเป็นบล็อกนะครับจากบล็อกในการ ตั้งใจหลวงพ่อท่านตั้งใจที่ให้เป็นรอยรอยขีดอย่างเงี้ยเพื่ออะไร เพื่อกันการปลอมแปลงนะครับนี่ครับอ่านี่สวยนะครับ ทองก็หมื่นกว่าแล้วเลี่ยมอย่างนี้นะครับนะ นี่ครับ นะแคล้วคลาดจะราคาสูงกว่าเจริญพรล่างนะครับผมแจ้งก่อน นะเหรียญนี้เอา หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับชอบก็จัดนะครับนี่ร้อยหนึ่งปีนะครับหลวงปู่นะครับ ต่อไปนะครับเป็นโอ้โหนี่เลย กำลังฮือฮากันเลยนะครับในโลกโซเชียล นะอันนี้หลวงปู่ท่านจารอักขระด้วยนะผมจะส่งให้ดู อันนี้แท้แน่นอนพี่สบายใจได้เนื้อทองคำวัดลางหมันนะครับนี่ครับหลวงปู่แพ้วเบาเราวัดลางหมันเนื้อทองคำนี่ เห็นไหมหลวงปู่ท่านจารให้ด้วยนี่ครับพอมาแพ้วเห็นไหม นี่นะอันนี้หลวงปู่ท่านจารนะ นะครับนี่ครับเป็นสิริมงคล นะครับนี่ครับทองคำในชุดกรรมการนะ นี่ครับ นี่ครับพี่ดูดินี่เนื้อทองคำแท้แน่นอนนะแท้แน่นอนนะครับการันตีได้เลย นะครับเออ นะครับแท้แน่นอนหมายเลขอะไร หมายเลข ยี่สิบแปดใครเกิดวันที่ยี่สิบแปดนะครับ นะครับองค์นี้เอา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเช่นกัน องค์นี้คือสุดจริง The Best เลยปีหกหนึ่งนะครับ นี่นะร้อนแรงนะปัจจุบันนี้จริงๆเลยนะครับนะหลวงปู่ทวดหลวงปู่แพ้วเนื้อทองคำนะครับแท้แน่นอนนะครับนี่ครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท นะครับต่อไปเป็นเหรียญอะไร นี่ครับใบขี้เหล็กนะครับ พิมพ์กลางนะครับนะจะมีใหญ่กลางเล็กนะครับอันนี้พิมพ์กลางพิมพ์กลางก็จะน้ำหนักเอ่อเขาเรียกว่าขนาดไม่ต่างจากพิมพ์เล็กอ่าพิมพ์ใหญ่เท่าไหร่เห็นไหมนี่ อันนี้เบอร์สุดท้ายนะหนึ่งร้อยเก้ารุ่นนี้สร้างทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดเหรียญนะครับแต่เบอร์สิบสามไม่มีทำเบอร์หนึ่งศูนย์เก้ามาแทนนะครับนี่ครับสวยงามนะครับ พร้อมเลี่ยมทองโอ้โห พี่ดูทองดิ พี่ดูทองเอาแล้วกันหนาแค่ไหนนะครับนี่ครับโชว์ห่วงให้เห็นด้วย นะครับองค์นี้นะเอาราคาพิเศษเลยแบบไม่ต้องต่อรองกันเลย หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับพร้อมกรอบทองโคตรหนาเบอร์สุดท้ายด้วยนะครับหนึ่งศูนย์เก้านะ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับต่อไปองค์นี้เป็นองค์ล้อมเพชร นะครับล้อมเพชรนี่ดูดิสวยไหม เบอร์ดีด้วยแปดสิบเอ็ด เบอร์แปดสิบเอ็ดรวมแล้วได้เก้านะครับนี่ครับองค์นี้ก็เอา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเช่นกันนะเคยสูงสุด สองแสนห้าหมื่น นะครับเคยขึ้นไปเลย นะครับอ่าอันนี้เอา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับตามช่วงภาวะ นะครับแล้วก็นี่ครับเสาห้าพร้อมกล่องพี่ดูกล่องดิโอ้โห ไอหุ่นขึ้นแล้วมั้งนี่นะครับ เบอร์สองสามสี่เก้าโอ้โหเลข นี่ถ้าสองสามสี่ห้าจะไปคุยกันยังไงนะครับนี่ความสวยไม่ต้องพูดถึง เดิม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 ๆนะครับสวยๆนะครับนี่ครับ นะ อันนี้เอาหนึ่งแสนสามหมื่นบาทอ้อยหนึ่งหมื่นสามพันบาทโอ้โหขายทองคำเพลินไปหน่อย หนึ่งหมื่นสามพันบาทนะครับอันนี้เหรียญนี้นะครับหนึ่งหมื่นสามพันบาท เออเสาห้าเนื้อเงินนะครับสวยๆนะครับหนึ่งหมื่นสามพัน ย้ำอีกทีเดี๋ยวตอบผิดอีกนะครับต่อไปทีเด็ดนะครับนี่อันนี้คือรุ่นเนี้ยเฮียตีแกได้รับจากหลวงปู่เลยนะครับนะ เปียกระทงหรืออะไรผมจำไม่ได้นะนี่หลวงปู่ท่านพินทุให้ด้วยนะใช้แป้งเจิมเลยนะไม่ใช่พินทุเฉยใช้แป้งเจิมนะครับนี่ครับโอ้ลุงเฮียแกก็เลยเอาพระเตมมาแปะไว้เลยนะครับเออ จริงๆแกไม่อยากขายเลยแต่แกบอกเออน้องเดือดร้อนนะผมแบบซึ้งใจแกมากเลยแกบอกน้องเดือดร้อน คือ คือจะพูดยังไงอ่ะ แกพูดมาคำเดียวเลยว่าน้องเดือดร้อน อืม แกคือชอบเก็บเนื้อทองคำมากเลยอ่ะคือ คือแกก็เดินซื้อทองคำประจำนะ นะพอแบบ ได้รู้ข่าวผมเดือดร้อนแกบอกน้องเดือดร้อนนะ นะครับเลือกเลือกเลือกพรรคพวกก่อนนะครับ ผมแบบตื้นตันใจมากๆนะครับ ชุดนี้นะ หนักแบบหนักมากหนักจนนึกว่ามีแบบ มีเหรียญซ่อนไว้ข้างใต้เลยนะครับหนักมาก นะ โอ้อันนี้พูดเลยจากสัตว์จริงเลยนะ ชุดทองคำลงยาเนี่ยชุดล่างเนี่ย นะพูดแบบไม่ไม่ต้องเวอร์เลยนะ สมัยก่อนขายกันเจ็ดแปดหมื่นอะช่วงพีคๆอะนะครับช่วงพีคๆอะชุดล่างนะ เพราะทองคำเนี่ยชุดหนึ่งสองแสนห้านะครับ ทองคำเนี่ยชุดละสองแสนห้านะครับชุดอย่างเงี้ย คือทองคำครบชุดละสองแสนห้าแล้วอย่างเงี้ยเขาขายกันนะเจ็ดแปดหมื่นนะครับอืม นะอันนี้พูดสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนอันนี้เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับอืม ชุดนี้ผมเอาแค่สี่หมื่นนะครับนี่ครับ ปีหกหนึ่งนะอายุเก้าสิบห้าปีเอา สี่หมื่น นะครับ เช่นกันนะครับชุดเบอร์ยี่สิบหกเลขวันเกิดเหมือนกัน ชุดนี้ผมเอา สี่หมื่น นะครับ สี่หมื่น บาท คือไม่ได้เจอนานมากเลยใช่ไหมนี่ครับ เลี่ยมเงิน ทุกองค์นะครับนี่เบอร์ยี่สิบหก ลงยาทุกองค์ จริงๆแยกขายก็ได้นะอย่างเงี้ยขายเหรียญ หมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็ทยอยลงมานะครับหมื่นหนึ่งแปดพันอะไรก็อยู่ในเรท สี่หมื่นสองพัน สี่หมื่นสามพัน นะครับแต่ผมแบบอยากให้ยกกันไปเลย นี่ครับชุด สี่หมื่น บาทนะครับ มีสองชุด นะครับแล้วก็เหรียญ ผมไปเตาะนี่เข้ามาเหลือแต่เนื้อทองคำให้แกองค์เดียวแหละ นะอืมเขาเรียกเตาะ <laughs> นี่พี่ดู โชคดีไม่ตัดปีกนะครับนี่ เก้าโค้ดแกเอาทองคำไปเลี่ยมสวยเลยนะเหลือเนื้อล่างผมก็เลยขอมาเลยนี่ครับพี่ดูดิ ต่อมาทองคำสร้างน้อย นี่สร้างน้อยนะครับนี่ครับเออไม่ตัดปีกนี่สร้างน้อยนะไม่ตัดปีกเก้าโค้ดต่อมาทองคำเห็นปะ สวยๆผมบอกเลยว่าพี่จะไปหาที่ไหน ไม่มีใครขายนะส่วนมากถ้าเอาเก็บได้แบบทองคำนี้เขาก็ต้องเก็บทองคำไว้เออเก็บไว้หมดอ่ะคือเก็บไว้เป็นชุดนะครับนี่ครับนี่ต่อ สวยเลยนะครับนี่ทองคำเห็นปะนี่ นี่เก้าโค้ดนะครับอืม เราขอบา อันนี้เนื้อนวะ นี่ นี่ต่อว่าทองคำเห็นไหม แล้วก็ทองแดง มีสี่เนื้อเนื้อที่ห้าคือทองคำ ผมไม่ได้เอามานะครับเฮียบอกขอเก็บเพอร์เบิร์ต เอาจนเฮียไม่เหลืออะไรแล้วอันนี้เนื้อทองแดงนะครับนี่ เนื้อทองคำ เนื้อเงินนะพีคๆอะตอนมาใหม่ๆหมื่นห้าหมื่นแปดอะเก้าโค้ดอย่างนี้นะเออแต่วันนี้เอาสี่เนื้อเนี่ย สี่เนื้อเนี่ย นะครับสี่เนื้อ ใครที่แบบชอบจริงๆจังๆเลยนะคือแบบ หาไม่ได้แล้วอ่ะโอ้พี่อยู่ในชุดทองคำใครก็ไม่อยากขาย ชุดทองคำชุดสองแสนสองแสนกว่านะครับแล้วแบบ จะแยกขายยังไงอะใช่ไหมเออ ถ้าแยกขายก็ทองคำก็ตีว่าแสนสองแสนห้าอะไรเงี้ยชุดล่างมันมีห้าหกหมื่นใช่ไหมวันนี้ผมเอา สามหมื่นห้านะครับนี่ครับสามหมื่นห้าพันบาทพี่ได้ครบบางคนบอกโอ้โหราคาเขาเอาเรื่องใช่พี่เอาเรื่องแน่นอนนะครับนะกับ limited แบบนี้นะครับถ้าเราชอบถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะครับได้อะไรไปที่มันถูกใจได้ครอบครองสิ่งที่ถูกใจ ยังไงก็มีความสุขนะครับอ่ะวันนี้เอาแค่นี้พอนะครับนะใครอยากได้พระแบบเออบางคนบอกเฮ้ยเบิร์ดแล้วตรงนี้อ่ะคือชุดเนี้ยคือเป็นชุดที่ผมลงไปแล้ว อี พี ก่อน นะใครอยากได้ชุดชุดเนี้ยชุดชุดชุดแบบชุดย่อยเนี่ย อี พี ก่อนพี่เลื่อนไปดูได้เลยนะครับชอบรายการไหน นะครับอ่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับท่านใดที่ชอบรายการไหนแคปรูปส่งมาทางบ้านเขียวได้เลยนะครับผมนะวันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจจะได้ไม่พลาดนะครับส่วนวันนี้สวัสดีครับ